ถ้า กระบวนการออกใบอนุญาตเนี่ยทำโดยมนุษย์ช้า ผมจะเอา เอ ไอ มาช่วย เดี๋ยวกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีระบบ เอ ไอ ทำงานช่วย ไม่ได้เอามาแทนมนุษย์นะครับ แต่เอามาช่วยทำให้เร็วขึ้น ฝั่งมนุษย์ข้าราชการที่พิจารณาก็ว่าไป เดี๋ยวผมจะเอา เอ ไอ มาทำควบคู่กัน ดูซิใครจะทำได้เร็วกว่ากัน แต่เวลาอนุมัติก็อนุมัติโดยการใช้อำนาจของฝั่งราชการอยู่ดี การออกไปรับเรื่องร้องเรียนตรวจจับ ก็ทำงานคู่นี่ท่านลอรี่พงพลเลขารัฐมนตรี ที่ดูเรื่อง ความง่ายในการประกอบธุรกิจ ก็ไปทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน TraffyFondue จากนี้ต่อไปจะเปิดช่องพิเศษ สำหรับรับเบาะแส สินค้าเถื่อน สินค้าไม่ได้มาตรฐานขยะอุตสาหกรรมร้องมาจะมีระบบรับเรื่องโดยใช้เทคโนโลยี เอา เอ ไอ ไปตรวจจับสินค้าไม่ได้มาตรฐานด้วย รับเรื่องร้องเรียนก็ใช้แอปพลิเคชันด้วยจะมีการ track หมดว่าเรื่องที่ท่านร้องมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงไปจับมาหรือยัง